สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบูรพา จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ ถนนบูรพาใน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย กราบนมัสการท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียน คณะ นักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ทุกท่านนะคะในวันนี้ ดิฉันอาจารย์แพทย์หญิงพึงเนตรสฤษดิ์นิรันดร์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะได้ทำกิจกรรมสัมพันธ์กันในโอกาสนี้จะได้ขอแนะนำสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า เริ่มดำเนินงานก่อตั้งตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะโดยอาจารย์สุภาวินีอัครพลประชิดได้เดินทางไปกับดิฉันนะคะไปขออนุญาตก่อตั้งในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ได้ขออนุญาตก่อตั้งพระอาจารย์หลวงพ่อก็เมตตาให้เราตั้งสถาบันที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะเราเริ่มสอนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบสาม ในวันที่ปฐมนิเทศในวันที่ ห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเริ่มการเรียนการสอนในวันที่ หก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะของเราเป็นภาคเรียนจันทร์ถึงศุกร์โดยเราได้จัดการเรียนการสอนในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ในการก่อตั้งท่านผอ.ชุติเดชตาวงศ์พระได้อนุญาตให้ใช้ห้องประชุมห้องที่สามชั้นที่หกที่อาคารห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์หลังจากนั้นก็เรียนอยู่สองรุ่นนะคะรุ่นที่ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ ทางโรงพยาบาลก็มีการจัดปรับปรุงสถานที่พอเราเรียนจบสองรุ่นแล้วเราก็ย้ายมาที่วัดบุรพาในรุ่นที่ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด แล้วพอดีมี โควิดมานะคะภาวะที่ติดเชื้อไวรัสกันก็ได้การได้หยุดการเรียนการสอนในรุ่นที่ สี่สิบแปด ก็คือ มงคลญาณนะคะ ญาณคือความรู้อันมงคลเราก็เลยมา ปรับให้ใช้หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online แทน จะได้หนึ่งรุ่นนะคะ ก็มีนักเรียนจบไปหนึ่งรุ่นมี ก็ขอต้อนรับทุกท่านมายังสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบูรพาอุบลราชธานีนะคะ
ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนคณะนักศึกษา วิทันตสาสมาธิ Online ทุกท่าน ดิฉัน นางสุพรทิพย์พัฒนวรวี เป็นผู้ดูแลสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบุรพาจังหวัดอุบลราชธานี มีความยินดีต้อนรับนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ Online รุ่นที่ห้าทุกท่าน ที่ได้มาเรียนการทำสมาธิ ในระบบออนไลน์ของสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบุรพา จังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสนี้ จะขอนำเรียนประวัติของสาขาดังนี้ สาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบุรพา ได้ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกที่โรงพยาบาลสัมพสิทธิประสงค์ โดยมีท่านอาจารย์สุภาวินีรุ่งเรืองทรัพย์ และท่านอาจารย์แพทย์หญิงพึงเนตรสฤษดิ์นิรันดร์ ได้เป็นผู้ไปขออนุญาตจากหลวงพ่อวิทยังสิรินทโร เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้ ก่อตั้งสาขาได้ และได้เปิดการเรียนการสอนรุ่นแรก เป็นรุ่น สี่สิบสาม และรุ่น สี่สิบสี่ ต่อมา เนื่องจากสถานที่ในการอบรมไม่เพียงพอและการจราจร ติดขัด ทำให้นักผู้เรียนและนักศึกษาไม่สะดวกในการเดินทางมาเรียน จึงได้ขอย้ายมาที่วัดบูรพา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูอุบลธรรมวิสิทธิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดบูรพา ซึ่งได้เมตตาให้ ก่อตั้งสาขาได้ที่อาคารอเนกประสงค์ ของวัดบูรพา และได้เรียนรุ่น สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด จนถึงรุ่น ห้าสิบเอ็ด ในระบบออนไซต์ และได้เปิดวิทันตสาสมาธิ Online รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่ห้า ซึ่งท่านกำลังศึกษาอยู่ขณะนี้ จึงขอต้อนรับคณะนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ Online รุ่นที่ห้าทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษา ครูสมาธิ หลักสูตร วิทันตสาสมาธิ Online นะครับรุ่นที่ห้า สาขา ที่สองร้อยยี่สิบเก้าวัดบูรพาครับ ผม อาจารย์จารึกวงศรีแก้วในนามผู้ช่วย ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขาสองร้อยยี่สิบเก้านะครับ ก็ขอให้นักศึกษา มีความสุขนะครับ ในการทำกิจกรรมสัมผัสในวันนี้ สาธุด้วยครับ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ดิฉัน ดอกเตอร์จันฉายทองเพ็ญ ผู้ช่วยผู้ดูแล สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า มีความรู้สึกยินดียิ่งที่ได้ต้อนรับนักศึกษาในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ใน รุ่นที่ห้านี้ ซึ่งหลักสูตรวิทันตสา Online นี้ ทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะเรียนได้ ไม่จำกัด ฉะนั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมเรียนเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online รุ่นที่ห้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนผู้ดูแล คณะอาจารย์ศึกษาคณะพี่เลี้ยงและก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ นักศึกษาวิทยาศึกษาสมาธิ รุ่นที่ห้า ที่เคารพทุกท่านครับผมอาจารย์วรพีสุพรรณมังกิจันทร์ ตำแหน่งในสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาสองสองเก้า เป็นผู้ช่วยผู้ดูแล ฝ่ายไอทีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านที่ ได้เริ่มต้นเรียนมาตั้งแต่วันที่ห้ามาถึงจนถึงเข้าสู่ การ พบปะกัน ครั้งที่หนึ่งนี่ก็ถือว่าได้เรียนมาหลายหัวข้อแล้วนะครับการเรียนวิทยาศาสตร์สมาธิทางออนไลน์นี้ ท่านต้องใช้ ความพยายามอย่างสูง ที่จะเรียนรู้จะต้องรับผิดชอบ ต่อการเรียนรู้ของตัวเองต้องรับผิดชอบตัวเองให้มากๆก็ขออวยพรอำนวยชัยให้ทุกท่าน ได้มีความ มุ่งมั่น มีพลังจิตพร้อมที่จะเรียนหลักสูตรวิชา ครูสมาธิ ให้สำเร็จตามจุดประสงค์ ทุกประการนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ Online รุ่นที่ห้าทุกท่านนะคะดิฉันอำไพวรรณเปรมพิรักษ์ค่ะในฐานะผู้ประสานงานใน หลักสูตรวิทันตสา Online รุ่นที่ห้านี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัด กิจกรรมสัมพันธ์ในครั้งที่หนึ่งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นักศึกษาได้รู้จัก ที่ตั้งของสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบูรพา ความเป็นมาของ สาขา สองร้อยยี่สิบเก้า วัดบูรพานะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นักศึกษาได้ แนะนำตัวเองมีการปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อน ร่วมรุ่นและก็ อาจารยสาพี่เลี้ยงครูสมาธิที่ทำการสอนใน รุ่นนี้ทุกท่านค่ะ
หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ เป็นหลักสูตรสมาธิซึ่งก่อตั้งโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านได้เมตตาปรับเวลาเรียนให้ยืดหยุ่น เหมาะแก่ผู้สนใจเรียนแต่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาเข้าเรียน ใช้หนังสือหลักสูตรครูสมาธิสามเล่ม และเสียงบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อ เช่นเดียวกับหลักสูตรครูสมาธิ การเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online เป็นการพลิกวิกฤตสถานการณ์โรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า ให้นักศึกษาใช้โอกาสนี้เรียนวิชาสมาธิอยู่ที่บ้าน และเลือกเวลาเรียนจากเวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น นักศึกษาที่ไม่เคยเรียนสมาธิมาก่อนสามารถเรียนได้ และครูสมาธิที่เรียนจบแล้วก็สามารถเรียนได้เช่นกัน วิทันตสาสมาธิหมายถึง การฝึกตนเองที่วิเศษ เป็นหลักสูตรที่ฝึกการทำสมาธิตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ได้ประยุกต์หลักคำสอน และกรรมวิธีภาคปฏิบัติ จัดทำเป็นหลักสูตรครูสมาธิจำนวนสามเล่ม ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นระบบ เป็นการลำดับขั้นตอนที่ละเอียดและเข้าใจง่าย สามารถเรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัย มีหลักการสอนที่ชัดเจนเป็นสัมมาสมาธิที่ปฏิบัติแต่พอดี คือเดินจงกรม สามสิบ นาที นั่งสมาธิ สามสิบ นาที หรือจะแบ่งเวลาการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิเป็นครั้งละ สิบห้า นาที จำนวนสองครั้ง ในกรณีที่นักศึกษามีปัญหาทางกายภาพ หรือนักศึกษาที่สูงอายุ สามารถแบ่งเวลาการเดินจงกรมออกเป็น สิบ นาที นั่งสมาธิ สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง ทำติดต่อกันสามครั้งก็ย่อมได้เช่นกัน เมื่อเรียนจบภาคทฤษฎี ก็จะมีการสอบภาคปฏิบัติ หรือการสอบภาคสนามโดยไปธุดงค์ ระยะเวลาสอบภาคปฏิบัติ ใช้เวลาสองคืนสามวันเป็นอันสิ้นสุดการเรียน หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ Online การเรียนการสอนในหนึ่งเทอม จะเรียนวันละสองชั่วโมง จำนวน ห้าสิบสาม ครั้ง คิดเป็นชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งร้อยหก ชั่วโมง สี่สิบแปด หัวข้อบรรยาย รายละเอียดนอกเหนือจากนี้ นักศึกษาสอบถามได้จากครูพี่เลี้ยงหรือทีมแอดมินได้ตลอดเวลา การเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ Online จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าขาดทีมงานและบุคลากรสองคณะ ดังนี้ คณะที่หนึ่ง คณะพี่เลี้ยงหลักสูตร คอยดูแลนักศึกษาประจำกลุ่ม ประกอบด้วย คณะอาจาริยศาสตร์ และแอดมินพี่เลี้ยง งานที่อยู่ในความรับผิดชอบของคณะพี่เลี้ยงได้แก่ แจ้งหัวข้อการเรียนในแต่ละวัน ติดตามการเรียน การบันทึกการเรียน การบ้านของนักศึกษา ตอบคำถามข้อสงสัยของนักศึกษา เกี่ยวกับบทเรียนและการเรียนตลอดหลักสูตร เสนอข้อมูลการบันทึกการเรียน บันทึกการบ้านของนักศึกษา แจ้งเวลาเรียน สรุปคะแนนการเรียนต่อแอดมินผู้รับผิดชอบ ให้ข้อเสนอแนะกรณีนักเรียนพบปัญหาอุปสรรคระหว่างเรียน รายชื่อแอดมินมีดังนี้ แอดมินสุพรทิพย์ภัทรวัฒน์รวี แอดมินอำไพวรรณเปรมพิรักษ์ แอดมินสุมาลัยคมใส แอดมินจารุณีธนงจิต แอดมินรำพาพัฒน์หลักคำ แอดมินกัลยาอัญชื่น แอดมินพลวัฒน์ภัทรวัฒน์รวี แอดมินโชติการขลุ่ยเงิน กรรมการบริหารสาขาได้แก่ อาจารย์สุพรทิพย์ภัทรวัฒน์รวี
อาจารย์จารึก วงศ์ศรีแก้ว
อาจารย์ดอกเตอร์จันฉายทองเพ็ญ อาจารย์สุพันธ์นนทิจันทร์ อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์แพทย์หญิงพึงเนตรสฤษนิรันดร์ อาจารย์สุภาวินีรุ่งเรืองทรัพย์ ทีมงานแอดมินสนับสนุนระบบการเรียนการสอนหลักสูตร ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง คณะแอดมินสื่อการเรียนการสอน แอดมินสุพรทิพย์ภัทรวัฒน์รวี แอดมินอำไพวรรณเปรมพิรักษ์ แอดมินรำพาพัฒน์หลักคำ แอดมินสุมาลัยคมใส แอดมินกัลยาอัญชื่น แอดมินจารุณีธนงจิต สอง คณะแอดมินฝ่ายทะเบียน แอดมินสุพรทิพย์ภัทรวัฒน์รวี แอดมินอำไพวันเปรมพิรักษ์ แอดมินสุมาลัยคมใส สาม คณะแอดมินฝ่ายไอที แอดมินจิตตวี ภัทรวัฒน์รวี แอดมินพลวัฒน์ภัทรวัฒน์รวี แอดมินเสถียรพงษ์ pom maneekhao สี่ คณะแอดมิน จัดส่งชุดการเรียนการสอนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วันจันทร์ถึงวันพุธ แอดมินอำไพวันเปรมพิรักษ์ แอดมินจารุณีธนงจิต แอดมินพิเชษฐ์บัวแก้ว วันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์ แอดมินรำพาพัฒน์หลักคำ แอดมินสุมาลัยคมใส แอดมินกัลยาอัญชื่น วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ แอดมินสุพรทิพย์ภัทรวัฒน์รวี แอดมินโชติการขลุ่ยเงิน แอดมินอำไพวันเปรมพิรักษ์ กิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง นักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online รุ่นที่ห้า การแนะนำตนเอง การตอบแบบสอบถาม
นักศึกษาได้รับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของสาขา หลักสูตรของสาขา และรู้จักกับคณะทำงานของสาขาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ขอขอบคุณนักศึกษาทุกท่าน ที่ได้เข้ามาสะสมบุญ สร้างอริยทรัพย์ สร้างพลังจิต สร้างกำลังใจ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ได้ประสบแต่ความสำเร็จ ในการทำงานทุกอย่างให้รุ่ล่วงไปด้วยดีอย่างมีประสิทธิภาพ มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ โดยไม่ผิดพลาด โดยใช้สมาธิเป็นเครื่องประคองจิต ทำให้ชีวิตมีความสุขตลอดไป ขออนุโมทนา กับนักศึกษาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ